นี่นะครับ ก็มีค้อนสิ่ว เดี๋ยวช่างอ๋อก็จะตอกตัวนี้ออกเลย นี่นะครับ เอาหน้าที่เป็นหน้าแปลนตรงนี้นะครับแปะเข้าไป แล้วก็เห็นไหมครับเขี้ยวมันก็จะเข้าอย่างนี้ ข้างนี้ก็ เข้าอย่างนี้ สวัสดีครับพบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านสำหรับคลิปนี้นะครับช่างอ๋อจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนกุญแจประตูม้วนนะครับ บางทีเพื่อนๆมาเช่าบ้านเช่าตึกใหม่นะครับแล้วก็ กุญแจมันหายเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับง่ายๆ นะครับไม่ยากอะไรตัวหนึ่งก็ประมาณเกือบ200นะครับ100กว่าบาท เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการทำนะครับเป็นยังไง นี่นะครับ นี่ก็คือกุญแจประตูม้วน นะครับซึ่งกุญแจตัวนี้ลูกมันหายไปแล้วนะครับลูกกุญแจไม่มีแล้ว เราต้องการจะเปลี่ยนตัวนี้ ทีนี้เพื่อนๆเราสังเกต ตัวนี้บางทีเขาก็ใช้เกลียวปล่อยบ้างใช้ลูกรีเวทบ้าง นะครับแต่ในเคสนี้นะครับจะใช้ เนี่ยเขายิงรีเวทไว้เห็นไหมครับ นี่ง่ายๆนะครับเราก็ซื้อตัวนี้มากุญแจ แล้วเราก็เอามาใส่เดี๋ยวช่างอ๋อจะใช้สิ่วนะครับตีออกเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า นี่นะครับ ที่เพื่อนเห็นนี่ก็คือ หัวรีเวท นี่นะครับเดี๋ยวช่างอ๋อจะตีออกนี่นะครับ ก็มีค้อนสิ่ว เดี๋ยวช่างอ๋อก็จะตอกตัวนี้ออกเลย นี่นะครับ ครับกระเด็นออกเลย หลุดใส่ข้างล่าง หลุดเลยทีเดียว นี่นะครับเราก็ซื้อมาละ กุญแจเราก็มีละเรียบร้อยตัวนี้เดี๋ยวเราก็แค่ใส่แทนมันเองนะครับง่ายมาก เพื่อนๆไม่ต้องไปจ้างช่างมาให้เสียตังค์เยอะนะครับ
เปลี่ยนประตู
นี่ครับ นี่เพื่อนๆดู มันจะมีอยู่สองหน้า นะครับ เห็นไหมครับ เอาหน้าที่เป็นหน้าแปลนตรงนี้นะครับแปะเข้าไป แล้วก็เห็นไหมครับเขี้ยวมันก็จะเข้าอย่างนี้ ข้างนี้ก็ เข้าอย่างนี้ เนี่ยครับ เอาใหม่ไหมเดี๋ยวช่างอ๋อถอดให้ดู เนี่ย เราก็กดเข้าไปธรรมดาอย่างเงี้ยครับ นะครับเพื่อนสังเกตมันก็จะมาเข้ากับล็อกไอ้แกนตัวเนี้ย ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปอยู่ข้างนอกอีกแล้วยิงริเวตเข้ามาจากข้างนอกนะครับอันนี้ช่างอ๋ออยู่ในประตูนะอยู่ในบ้านเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วก็ยิงริเวตเข้ามาก็เสร็จแล้วแค่นี้เอง นะครับ นี่นะครับ เราก็เอาริเวตใส่เข้าไปริเวตตัวนี้ใช้สีอะไรก็ได้นะ พอดีช่างอ๋อมีสีดำอยู่ ผมก็ใช้สีดำ นี่ครับ ยิงแล้วนะหนึ่งตัว ตัวนี้รูมันจะเบี้ยวนิดนึงเดี๋ยวเราเจาะใหม่ นะครับเราก็ยิงตัวที่มันตรงไปก่อนแล้วกัน ได้
โอเคอ่ะ เลย
นะครับ นี่ทีนี้เราก็ยิงรีเวทได้แล้ว
ตรงเลยนะครับรู
แล้ว
เป๊ะ ของใหม่ ย่อมดีกว่าของเก่าของเก่ากุญแจหาย
<laughs> ลื่นสุดนี่
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปดูด้านในกันว่าปิดได้หรือยัง
โอเค
เฮ้ย นี่แสดงว่ามีปัญหานะครับ มันต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะปกติตัวเนี้ยเวลาเราหมุนนะครับสมมติเวลาเราหมุนเนี่ยตัวเนี้ย แกนตัวนี้นะครับมันจะต้องมาตั้งตรงเหมือนเดิม แสดงว่าไอ้แกนตัวนี้นะครับมันต้องไปยันกับอะไร เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดู ไฟฉายส่องเข้าไปดิ อ๋อนี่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  นี่ครับเห็นไหม นี่นี่ ปีกของประตูม้วนตัวนี้นะครับใบตัวเนี้ย นะครับมันงัดออกมากันเดี๋ยวช่างอ๋อจะลอง นี่ ทีนี้เห็นชัดเลยช่างอ๋อเปิดออกมาแล้วเห็นชัดเลย เห็นนะครับเพื่อนลองสังเกต ปีกใบตัวเนี้ยมันงอออกมาเห็นไหม เดี๋ยวทีนี้เราอาจจะต้อง ดัด หรือว่าอาจจะใช้ไขควง ไขควงปากแบนหัวเหล็กก็ได้เนาะหรือว่าเพื่อนๆมีเศษเหล็กเศษอะไรกลมๆก็ ลองตีเข้าไป นะครับตีให้มัน เนี่ยตอนนี้มันมาชนเนี่ยเดี๋ยวช่างอ๋อลองขันให้ดูนะ ซึ่งเห็นนะครับมันชนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราใช้ไขควงตีเข้าไปนะครับ น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราลองปิดดูเลยดีกว่าเพื่อ เนี่ยครับ จริงๆมันต้อง
มันต้องดันสุด
ดันให้ครบรอบมัน
มันเอากุญแจออกไม่ได้ฮะ
เดี๋ยวนะ ตัวนี้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองถอดเสาดูเลยดีกว่า นะครับว่ามันติดอะไร เดี๋ยวเราลองดู ผมว่าติด น่าจะติดข้างนี้มากกว่า นี่ไงจริงๆด้วย นี่ครับเห็นไหม
มันบี้เข้าครับ
นี่นะครับรูมันบี้เดี๋ยวเราอ้าออกหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้แล้ว
ทำให้เสียเวลาครับนี่ครับ รูตีบครับ
รูมันตีบแล้วก็ เราก็ว่าอยู่มันติดอะไรนี่นะครับเนี่ยเพื่อนๆต้อง มันมีหลายสาเหตุเหมือนกันนะ เนี่ยทีนี้เราก็พับออกเดี๋ยวเราลองดูว่ามันไปอย่างทีเนี้ย นี่ อย่างนี้ครับ
สุดครับ
ถ่ายดูเนี่ยมันต้องตรงอย่างนี้ครับ นะครับปึ๊บแล้วก็ดูแกนตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะอ้าออกได้แล้ว นี่
สุดแล้วครับเมื่อกี้ไม่มา
แล้วก็ก้านก็จะตรงแล้วนะทีนี้เราก็จะเอากุญแจออกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูใหม่ นี่ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราใส่เสาก่อนดีกว่า
โอเคลองเสา โอเค แย่ ตรงเลยนะเนี่ย ประตูเปื่อยมาแล้วครับเนี่ยตึกเก่า เป็นอย่างนี้ครับปัญหา เก่าปัญหาเยอะ โอเคลงแล้วพี่
ลงแล้ว ดูใหม่
ทีนี้
เสียงจะดังหน่อยนะครับประตูนี้เก่าแล้ว
จบครับ
นี่ครับ
จบทุกอย่าง
ล็อกได้แล้วทีนี้
จบทุกอย่างครับเรียบร้อย
นี่นะครับ ล็อกได้แล้วนะครับ
โอเค
ไม่ขึ้นแล้วแล้วก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนกุญแจประตูม้วนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ มีเวลานี้มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
ครับ
ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ
ครับ
นะครับ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่างอ๋อก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วย นะครับว่าเผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้มีสาระอะไรเกี่ยวกับการทำงานใหม่ๆนะครับช่างอ๋อก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างอ๋อต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ